With you.
ก็สวัสดีสวีดาที่ชอบเล่นเกม Minecraft ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว แอดออน วันนี้แหละคนดู แอดออน แบบ แอดออน เอาชีวิตรอดนะครับ จะเป็นไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับช่วยมากๆกดแชร์ไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับช่วยมากๆกดแชร์ด้วยนะครับผม หลังจากที่ผมได้ลงคลิปมาขออภัยในผู้ชมด้วยนะครับก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับดู ก็ไปดูคลิปกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมคนดูถ้าได้ยินเสียงอะไรพวกอะไรขออภัยในผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมคนดูฮะ โอเคนะคนดู มาครับผม อะไรว่าที่ผมลงเออนี่นี่ครับผม ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนานขออภัยในผู้ชมด้วยแล้วครับก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมคนดูฮะเออก็แบบ ก็ขออภัยในผู้ชมที่ไม่ได้ลงคลิปนานด้วยครับก็ ก็จะกลับก็จะพยายามกลับมาลงคลิปแล้วนะครับดูฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับจะช่วยมากๆกดแชร์ให้ผมด้วยครับ วันที่เพิ่มมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม แอดออนพวกผีแอดออนแบบพวกสัตว์แอดออนแบบอะไรทั้งทุกทุกอย่างผมก็จะลงแน่นอนนะแต่ไม่ใช่ ว่าลงอันนี้แอดออนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนไม่ต้องรอนานเพราะว่าผมลงแน่นอนครับแอดออน from the fog นะ แอดออน from the fog เป็นแอดออนที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าผมรีวิวแอดออนอันนี้ก่อนนะครับดู ก็รอนะครับคุณดู ไม่ลงคลิปนานขอบันไดไว้ชมด้วยแล้วครับก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผม ก็จะตึก็จะดีใจนะที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็ขอบันไดไว้ชมด้วยนะครับผม พอดีอันนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็พื้นที่มันเต็มนะครับก็แบบเล่นไม่ได้นะเนี่ยบางทีก็เล่นบางทีก็หลุด บางทีต้องรีเซ็ตโทรศัพท์ใหม่แล้วก็อันนี้นะลงคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะคุณดูก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม นะคุณดู เฮ้ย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  เฮ้ย นะตอนเข้ามามันก็เป็นหน้าสมุดอันนี้นะครับผม สมุดอะไรไม่รู้นะดูอันนี้ก็เป็นพวกตั้งค่านะครับผมผมก็ตั้งค่าเล่นโหมดอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ก็มีประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากนะครับผม มีประมาณนี้นะดู เดี๋ยวมีคนแหลกจัดนะครับผมถ้าแหลกขออภัยด้วยกันแล้วกันนะดู เนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยนะ กวางนะครับผมคนดูกวางโคตรเจ๋งนะครับก็มีประมาณนี้นะดู เนี่ยก็มีพวก แพะด้วยนะครับผม มันอาจารย์เหล็กนะครับผมมาดู มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับดู เฮ้ยมีมอสวะ เฮ้ยมอสมันอยู่ไหนวะ ไอ้ตรงข้างบนหน้าจอตรงนี้ดู เนี่ยมันก็มีมันก็มีสิ่งพวกก่อสร้างเข้ามามา อันนี้เป็นบอสนะดู ให้โดนโปรเจเจอร์ถูกค้างมาดู เฮ้ยโคตรอันนี้เป็น dungeon นะผม dungeon ทำบอสหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นบอสนะดูโคตรน่ากลัวจัด มาชาวบ้านไว้ด้วยนะประเด็นคุณดู อันนี้พวกนี้ก็เป็นพวกสิ่งก่อสร้างที่เข้ามานะครับผมคุณดูฮะ โคตรเท่นะครับผมก็ไปเล่นได้นะครับผมคุณดู add-on ฟรีนะ ในออนมาจากต่างชาตินะดู add-on นี้มาจากต่างชาตินะดู เฮ้ยน่าเล่นเหรอดู add-on นี้น่าเล่นอยู่นะ ก็มีประมาณนี้นะคนดูครับ มันมีบอสด้วยนะผมบอสบอสที่สู้นะครับบอสที่สู้กันได้อย่างนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะดู ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีประมาณนี้พวก dungeon นะครับผม อืม มันก็มีพวกสิ่งก่อสร้างที่เข้ามาด้วยนะครับคุณดูครับเออเออก็จะเท่เลยนะครับเพิ่มคุณดูว่าเออไม่อยากจะโม้นะครับแต่ก็โม้ไปแล้วนะอะไรวะเนี่ย เอ้ยอย่าค้างเหรอ ถ้าถ้าค้างขอไปด้วยนะคุณดู ให้ผมเปลี่ยนไมค์เวอร์ชันใหม่มันก็อาจจะค้างนิดหนึ่งนะครับดู นี่เป็นหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุด หนึ่งร้อยนะครับผมจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะ เป็น Minecraft add-on ใหม่ล่าสุดเลยนะหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งร้อยนะครับผมหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์นั่นแหละ เฮ้ยมีที่อันนี้ด้วยว่ะดูไม่รู้คืออะไรนะ เข้าบ้านดิเป็นยังไงบ้าน โอ้บ้านโคตรเท่จัด ของก็ดีอยู่นะดู มีพวกอาหารให้ด้วยนะครับผมมาดูชั้นสองว่ามีอะไรนะครับผม เฮ้ยก็ได้ feel จัด มีพวกอาหารแล้วก็เตียงนอนนะครับแล้วก็พวกสมุดอะไรอย่างงี้นะผม ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะดู แต่อันนี้โคตรเท่นะผมโคตรชอบอ่ะ ผมก็ชอบจริงคุณดู ฮะ เฮ้ยมีมีแผนที่ด้วยเหรอ Yes sir Oh my god นะครับผมดูแต่มันเปิดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะ มีแผนที่ด้วยวะดู โคตรจับ แต่เปิดแผนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้โหแบบนี้ก็ไม่เอานะพี่บ่าว ก็โคตรเจ๋งอ่ะดูผมบอกเลยเอ็นออนนี้นะ คุณต้องไปโหลดเล่นนะครับเพราะว่ามันตึงเกินนะครับผม เอ้าแล้วผมเปิดมานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สักครู่นะดู นี่คือเวนซี่นะแต่มันมันไม่โผล่มาเป็นที่ มันน่าจะบั๊กนะครับผมไม่ก็เป็นไรไม่รู้นะถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม โอเคครับคนดูมาดูพวก ไข่ไอออนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับดู เนี่ยสิ่งก็สิ่งก็เข้ามาก็มีประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เก็บก่อนก็แล้วกันนะครับดู นี่ของที่เข้ามาก็มีประมาณนี้นะครับผมดูว่า ก็จะเท่เลยนะครับผมดูว่าโอ้โหไม่ก็เลยนะครับผมดูว่า ถ้าผมไม่คลิปหน้าก็ขออภัยด้วยพอดีผมว่าอกหักมานะครับผมดูว่าอกหักมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่โดน บล็อกผมมาไว้นะครับโอ้ผมก็จะเจ็บจี๊ดเลยครับตอนนี้ครับคุณดู เนี่ยพวกไข่แน่นอนก็มีประมาณนี้นะดู ผมก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะครับคุณดูให้ทุกคนไปเล่นเองเนาะ นะครับผมคุณดูว่า ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ได้ยินเสียงรบกวนอะไรขอไปนะผู้ชมด้วยกันแล้วกันเนาะ มาดูอันแรกนะครับเป็นตัวอะไร ตัวอะไรวะดูไม่รู้จักหรอก นี่เป็นไม่รู้นะคืออะไร วางหมดเลย ตัวอะไรวะไม่รู้จักเลยทุกตัวนะ มันก็เป็นบอสอะไรสักอย่าง อืม นี่ โคตรเจ๋ง ก็มีประมาณนี้เนาะดู เฮ้ยมีติดตัวใหม่ๆเลยว่ะ นี่เป็นนกนะครับผม โคตรเจ๋งคนดู ก็ อันนี้มันเยอะนะครับผมมันไม่รู้ไม่รู้ว่าจะรีวิวหมดไหมนะคนดู ก็จะพยายามรีวิวหมดให้ก็แล้วกันนะครับผมนี่มีพวกดาบด้วยนะ นี่มีพวกขวานด้วยนะครับแล้วก็ pickaxe นะครับผม แล้วดาบนะครับผมแล้วก็ชุดเกราะด้วยนะจะน่าจะมีชุดเกราะด้วยนะครับผม ก็จะเยอะเลยนะดู อืม มารีวิวคร่าวๆอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เอาใครมา เอาแอดออนใครมา นี่ผมซูมเลยนะให้ทุกคนเล่นกันเองนะว่ามันแอดออนมันมีเยอะมากๆเลยนะ เอามาเอาประมาณคร่าวๆกันแล้วกันนะครับคนดู โอ้อย่าค้างดิฮัลโหลมันไม่ดีเด้อพี่เบา นี่เสียรบกวนอะไรขอไปได้มาชมด้วยแล้วกันนะครับผม นี่มาแล้วนะดู สักครู่นะผมขอเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อนนะ เพราะว่ามันไหลเกินนะลองดู โอ้เอฟเฟกต์ไม่ได้ด้วยมาแล้ว สักครู่นะดู โอเคปรับสักนิดนึงนะ เคลียร์ก่อน มันเล็กมากนะครับมาดู โอเคน่าจะหายเหล็กแล้วมั้ง น่าจะหายเหล็กแล้วนะดู คำสั่งอันนี้นะเอฟเฟกต์คำสั่งอันนี้นะ ทับคิวทับคิวอันนี้ทับคิวแบบพวก พวกให้มันเกิดใหม่อ่ะเออนั่นแหละ ไม่รู้จักทุกตัวเลยวะดูนี่คือตัวอันนี้คืออะไร เอ้าหายไปเลย ผมเป็นบอสนะครับผมเป็นบอส โคตรจะไม่ทำลายบล็อกด้วยนะประเด็นคนดู เลือดสองร้อยห้าสิบเลยวะ โอ้ my god นี่เป็นปูยักษ์นะครับโอ้โหไม่น่ากลัวจัดคนดู ก็ตัวนั้นไปก็เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเป็นตัวใหม่ๆที่เข้ามาเลยนะคนดูตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมโอ้น่ากลัวจัด จะหมดแล้วเหรอแล้วก็ตัวนี้ที่เจอนะดู จะมืดแล้วครับปรับเป็นตอนเช้าสักนิดนึง แล้วก็อันนี้นะครับผม อู้มันจะตัวจริงๆเลยว่ะ ก็มีประมาณนี้นะดูไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าผมรีวิวไม่หมดก็ขอไปท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่ามันเออมันมีเยอะมากๆเลยนะ ผมรีวิวนี้ผมรีวิวแค่นี้ก็ไม่หมดหรอกเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะครับคุณดู เนี่ยพวกชุดเกราะอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ เยอะแยะเออ มีพวกขนมด้วยนะครับพวกขนมปังอะไรอย่างนี้พวกขนมน้ำ พวกดาบอะไรอย่างนี้พวกอาวุธพวกปืนทุยปืนไม่ใช่ครับพวกดาบนั่นแหละ มีพวกนี้นะพวกตกแต่งที่สวยงามๆเออ ก็มีประมาณนี้นะครับของที่เข้ามาในแอดออนนี้ครับผม มีแต่อันที่เท่นะครับผมเลือกให้ดูกันแล้วกันนะ นี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับคุณดู เอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับโอเคมาจบคลิปกันเลยครับ let's go โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยครับผมจะชอบมากๆกดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมคนดูเจอกันคลิปหน้าครับคนดู let's go อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายครับท่านผู้ชม let's go บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอ ฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ understand แต่ฉันกลับเสียใจ on the other hand โลกความจริงมันโหดร้ายไม่ใช่ Wonderland.